รหัสพลังแห่งรอยยิ้ม ภูมิปัญญาอารมณ์ของชาติ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่อธิบายคำว่าไทยได้ชัดเท่ารอยยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำแต่กลับสื่อสารได้ไกลกว่าภาษาใด มันคือภาษาของหัวใจที่คนไทยใช้เชื่อมโลกมันนับร้อยปี เมื่อคนต่างชาติเดินเข้ามาในแผ่นดินนี้ พวกเขาจะมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือประเทศที่มีแสงอบอุ่นในสายตาคน แสงนั้นไม่ใช่แสงจากแดด แต่คือพลังจากความรู้สึกที่ไม่ต้องเสแสร้ง อารยธรรมไทยเริ่มต้นจากการเข้าใจหัวใจคน เรายิ้มไม่ใช่เพราะชีวิตง่าย แต่เพราะเรารู้วิธีอยู่กับความยากอย่างสงบ รอยยิ้มของคนไทยเป็นรหัสทางอารมณ์ที่สืบทอดผ่านวิถีชีวิต ยิ้มเมื่อพบหน้า ยิ้มเมื่อผิดพลาด ยิ้มแม้ในวันที่น้ำตาเอ่อ มันไม่ใช่การปฏิเสธความจริง แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ในดินแดนที่ภัยธรรมชาติ สงครามหรือความยากจนเคยเดินเคียงข้าง คนไทยกลับสร้างศิลปะของการมีชีวิตอยู่ด้วยความนุ่มนวล เรายิ้มเพื่อรักษาสมดุลของใจ ยิ้มเพื่อสื่อสารความปรารถนาดี และยิ้มเพื่อประกาศว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการชัยชนะเหนือใคร เมื่อพิจารณาให้ลึก รอยยิ้มไทยไม่ใช่เพียงมารยาททางสังคม แต่มันคือระบบพลังงานของชาติ พลังที่ดูเบาแต่แผ่ซ่านไปทั่ว ในยามที่ประเทศอื่นใช้เสียงดังเพื่อแสดงอำนาจ ไทยกลับใช้ความเงียบอ่อนโยนในการรักษาความกลมกลืน เราส่งต่อพลังแห่งความสงบผ่านกันอยู่ร่วม จนเกิดเป็นเศรษฐกิจของความสบายใจ ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกสัมผัสได้ แต่ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนอกจากคำว่าไข่ ในรอยยิ้มแฝงภูมิปัญญาลึกซึ้ง คนไทยเรียนรู้จากธรรมชาติว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ฝนตกแล้วฟ้าย่อมเปิดใหม่ ความทุกข์ย่อมผ่านพ้น จิตที่ยิ้มได้คือจิตที่ไม่ถูกความกลัวเกลือนกิน เมื่อโลกทั้งใบเร่งรีบ แข่งขันและแย่งชิง ประเทศไทยกลับยืนอยู่ในจังหวะที่ช้ากว่า แต่มั่นคงกว่า เราสร้างสมดุลระหว่างความสุขกับความอดทน เพราะรู้ว่าความสงบไม่ใช่จุดหมาย แต่คือวิธีอยู่ร่วมกับชีวิต ในวัฒนธรรมอื่น รอยยิ้มอาจหมายถึงการแสดงออก แต่ในวัฒนธรรมไทย รอยยิ้มคือการรักษา การยิ้มให้กันคือการเยียวยาโดยไม่ต้องพูด แม่ค้าขายอาหารยิ้มให้ลูกค้า เด็กนักเรียนยิ้มให้ครู คนแก่ยิ้มให้คนแปลกหน้า ทั้งหมดนี้คือการส่งต่อพลังของใจ เรายิ้มเพื่อไม่ให้โลกแข็งกระด้างจนเกินไป อารยธรรมยิ้มคือสิ่งที่เติบโตจากความเข้าใจในความไม่เที่ยง เรายอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ยอมให้ใจแหลก เพราะเรารู้ว่าความอ่อนโยนคือรูปแบบหนึ่งของความเข้มแข็ง ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเสียงโกรธเกรี้ยว ประเทศไทยคือหนึ่งในไม่กี่แห่งที่ยังส่งพลังอ่อนลงสู่จักรวาล ความอ่อนโยนนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือภูมิปัญญาในการอยู่รอด เป็นเกราะที่มองไม่เห็น แต่ปกป้องชาติจากความรุนแรงทางใจ เมื่อมองลึกเข้าไปในวิถีไทย รอยยิ้มไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ของความสุข แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ให้ความทุกข์เป็นเจ้าชีวิต คนไทยเรียนรู้ที่จะหัวเราะกับสิ่งเล็กน้อย เรียนรู้ที่จะไม่แบกโลกไว้บนบ่า นี่คือบทเรียนที่ประเทศพัฒนาแล้วกำลังลืม แต่ประเทศไทยยังคงรักษาไว้ได้อย่างสง่างาม อารยธรรมยิ้มของไทยคือรหัสที่โลกกำลังตามหา ในยุคที่เทคโนโลยีสร้างระยะห่าง ไทยกลับยืนยันว่า มนุษย์ยังต้องการสายตาและรอยยิ้มจริง ๆ เราคือผู้รักษาความเป็นมนุษย์ท่ามกลางความเย็นของโลกสมัยใหม่ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เปลี่ยนโลกได้ไม่ใช่อาวุธ แต่คือความเข้าใจที่เริ่มต้นจากรอยยิ้ม รอยยิ้มของไทยจึงไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ แต่มันคือพลังงานของจิตวิญญาณ เป็นสมบัติที่ไม่ต้องจดสิทธิบัตร เพราะมันอยู่ในเลือดของคนทุกคน และตราบใดที่เรายังยิ้มด้วยใจจริง ประเทศไทยจะยังเป็นดินแดนที่โลกต้องหันกลับมามองในฐานะอารยธรรมแห่งความอ่อนโยน ที่ยังคงยืนหยัดด้วยพลังเงียบของหัวใจมนุษย์
หากถามว่าเหตุใดเศรษฐกิจไทยถึงยังยิ้มได้ แม้จะผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน คำตอบอาจไม่อยู่ในตัวเลขหรือกราฟ แต่อยู่ในหัวใจของผู้คนที่ยังคงเชื่อในคำว่า พอเพียง ความพอที่ไม่ได้หมายถึงการหยุดเติบโต แต่คือการเติบโตโดยไม่เบียดเบียนใคร เศรษฐกิจไทยเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์มากกว่าการแข่งขัน ตลาดในหมู่บ้านไม่ใช่สมรภูมิของการแย่งกำไร แต่คือพื้นที่ของการพบกัน การพูดคุย การช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจ แม่ค้าขายของไปยิ้มไป ลูกค้าซื้อของเพราะอยากอุดหนุน ไม่ใช่เพราะอยากต่อรองราคาจนอีกฝ่ายลำบาก นี่คือเศรษฐกิจที่มีหัวใจ ไม่ใช่เศรษฐกิจที่วัดด้วยตัวเลข คนไทยมีศิลปะในการอยู่ร่วมกับเงิน โดยไม่ตกเป็นทาสของมัน เงินเป็นเพียงพลังที่ใช้แลกเปลี่ยน ไม่ใช่เครื่องวัดคุณค่าของชีวิต ความสุขของเราจึงไม่ได้ผูกติดกับการสะสม แต่ผูกพันกับการให้ ความสุขเกิดขึ้นเมื่อเห็นคนอื่นอิ่ม เมื่อได้แบ่งข้าวจานหนึ่ง หรือเมื่อมีคนยิ้มกลับมา นี่คือเศรษฐกิจใจดีที่เติบโตจากความเมตตา ไม่ใช่จากความโลภ ในความเรียบง่ายของชีวิตประจำวัน มีระบบที่ซ่อนอยู่ ระบบที่ไม่จำเป็นต้องถูกประกาศ แต่ทำงานอยู่ในใจของทุกคน คนไทยเชื่อในพลังของบุญกุศล เมื่อช่วยใครสักคน เราไม่ได้สูญเสีย แต่กลับได้รับพลังบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเบาขึ้น เศรษฐกิจแบบนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเงิน แต่คือพลังงานที่แลกเปลี่ยนกันด้วยความอบอุ่น อาหารไทยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเศรษฐกิจใจดี ทุกจานเต็มไปด้วยเรื่องราวของชุมชน ความใส่ใจ และความสุขจากการให้ การทำอาหารไม่ใช่เพียงการขายสินค้า แต่คือการส่งต่อความรักในรูปของกลิ่นและรส ต่างชาติเดินเข้าร้านอาหารไทย แล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แม้จะไม่รู้ภาษา เพราะพลังนั้นไม่ต้องอธิบาย ในตลาดท้องถิ่นแห่งหนึ่ง แม่ค้าคนหนึ่งยิ้มให้ลูกค้า แม้วันนี้ขายได้น้อย เธอบอกว่า แค่มีคนมาเดินก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังได้เจอกัน ประโยคนั้นอาจดูธรรมดา แต่สะท้อนหัวใจของเศรษฐกิจแบบไทยแท้ โลกที่เต็มไปด้วยการเร่งรีบอาจไม่เข้าใจว่าทำไมเรายังมีเวลายิ้มให้กัน แต่สำหรับคนไทย การยิ้มคือการรักษาความสัมพันธ์ซึ่งมีค่ามากกว่าเงิน เศรษฐกิจใจดีไม่ใช่การปฏิเสธความมั่งคั่ง แต่คือการเลือกเส้นทางที่ไม่ทำให้ใครเจ็บ คนไทยมีภูมิปัญญาในการสร้างความสมดุลระหว่างการอยู่รอดกับการมีความสุข พ่อค้าแม่ค้ารู้ว่ากำไรไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่ความสุขของลูกค้าคือสิ่งที่ทำให้เขาอยากตื่นมาขายของอีกวัน ชาวนาเข้าใจว่า ข้าวไม่ได้ปลูกเพื่อตลาดเพียงอย่างเดียว แต่ปลูกเพื่อเลี้ยงชีวิต ปลูกเพื่อให้ชุมชนยังมีกิน นี่คือเศรษฐกิจที่ผูกพันกับดิน ไม่ใช่ระบบที่แยกคนออกจากธรรมชาติ เมื่อโลกหมุนเข้าสู่ยุคที่ทุกอย่างต้องแข่งขัน เศรษฐกิจใจดีของไทยกลับกลายเป็นคำตอบที่ผู้คนต่างหันมามอง นักท่องเที่ยวไม่ได้มาไทยเพียงเพื่อซื้อของ แต่เพื่อสัมผัสความรู้สึกบางอย่างที่ไม่มีในเมืองใหญ่ พวกเขาพบความสงบในรอยยิ้มของคนริมถนน พบความจริงใจในคำพูดของคนขับรถ พบความอบอุ่นในอาหารจานเรียบง่าย ทั้งหมดนั้นคือพลังที่เศรษฐกิจใดในโลกไม่สามารถสร้างด้วยเงิน ความลับของเศรษฐกิจใจดีคือการให้ก่อนรับ เราเชื่อว่าการให้คือการสร้างพลังหมุนเวียน เมื่อให้มากโลกก็ให้กลับมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง เศรษฐกิจของความสบายใจนี้จึงไม่เคยล่มสลาย แม้ในวันที่เงินหายาก แต่รอยยิ้มยังไม่เคยหายไป ศิลปะแห่งความเบาของไทยไม่ใช่ความไม่จริงจัง แต่คือความเข้าใจในจังหวะของชีวิต เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องเร่งเพื่อจะสำเร็จ เพราะทุกสิ่งมีเวลาของมัน เราเลือกใช้ความนุ่มนวลแทนการเร่งรัด ใช้ความสัมพันธ์แทนการแย่งชิง และใช้ความศรัทธาแทนความหวาดกลัว ประเทศไทยจึงยังยืนได้ท่ามกลางกระแสโลก เพราะเรามีเศรษฐกิจที่ไม่ขึ้นกับอำนาจเงิน แต่ขึ้นกับพลังใจ เศรษฐกิจใจดีคือคำตอบของยุคใหม่ที่โลกเริ่มเหนื่อยกับการแข่งขัน และกำลังมองหาความหมายใหม่ของคำว่าความเจริญ เราจึงไม่จำเป็นต้องลอกแบบใคร เพราะเราได้สร้างแบบของตัวเองมานานแล้ว แบบที่เรียบง่ายแต่ยั่งยืน แบบที่ยิ้มได้แม้ในวันที่เหนื่อย นี่คือเศรษฐกิจที่เกิดจากความเข้าใจในคำว่า พอ ซึ่งลึกซึ้งกว่าที่โลกจะคาดคิด และเป็นของขวัญที่ประเทศไทยมอบให้กับโลกโดยไม่ต้องประกาศ เศรษฐกิจใจดีไม่ต้องอาศัยคำสั่ง เพราะมันเติบโตจากหัวใจของผู้คน และตราบใดที่หัวใจของคนไทยยังคงอ่อนโยน ประเทศนี้จะยังเป็นพื้นที่ที่โลกอยากกลับมาอยู่เสมอ เพราะที่นี่ไม่ได้ขายเพียงสินค้า แต่ขายความรู้สึกของการได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง
ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การโต้เถียง และความอยุติธรรม ประเทศไทยกลับยังคงมีสิ่งหนึ่งที่นุ่มนวลเหมือนสายลมยามเย็น สิ่งนั้นคือการให้อภัย ไม่ใช่เพราะเราลืมง่าย แต่เพราะเราเข้าใจว่าการเก็บความโกรธเอาไว้ คือการทำร้ายตนเองก่อนใครทั้งหมด การให้อภัยในแบบไทยไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นวัฒนธรรมที่ฝังอยู่ในจิตของผู้คนตั้งแต่เกิด เด็กเรียนรู้จากผู้ใหญ่ว่า หากทะเลาะกันต้องหันหน้ามาขอโทษ ถ้าทำผิดต้องไหว้และยอมรับด้วยใจ การให้อภัยจึงกลายเป็นบทเรียนแรกของการเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงกฎของสังคม แต่คือศิลปะของการอยู่ร่วมกัน ในวิถีของคนไทยไม่มีใครอยากเห็นคนล้ม แม้คนที่เคยทำร้ายเราก็ยังได้รับโอกาสอีกครั้ง เพราะเรารู้ว่าทุกคนต่างมีวันที่อ่อนแอ วันที่ใจหลงผิด การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์อย่างอ่อนโยน นี่คือหัวใจของอารยธรรมที่ยืนอยู่บนความเข้าใจ ไม่ใช่บนอำนาจ ในสังคมที่ความผิดพลาดถูกลงโทษอย่างรุนแรง ไทยกลับมอบพื้นที่ให้การเริ่มต้นใหม่ ความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป แต่คือบทเรียนแห่งการเติบโต การให้อภัยเปิดทางให้คนกลับมามีคุณค่าอีกครั้ง ช่วยสังคมรักษาความสมานฉันท์ได้ โดยไม่ต้องใช้การบังคับ เพราะเมื่อใจยอมรับได้ ร่างกายและการกระทำย่อมปรับตาม ลองมองดูวิถีในหมู่บ้านยามมีการทะเลาะกัน ผู้ใหญ่จะเรียกทั้งสองฝ่ายมานั่งคุยใต้ร่มไม้ ไม่มีการตัดสินว่าใครถูกหรือผิด แต่จะถามว่าทำไมถึงโกรธ คำถามนั้นอาจดูเรียบง่าย แต่คือการเปิดประตูให้เข้าใจกัน แทนที่จะตัดสินกันทันที เพราะในความเข้าใจย่อมมีทางให้อภัยเสมอ อารยธรรมแห่งการให้อภัยของไทยยังปรากฏในศิลปะ ศาสนา และชีวิตประจำวัน พิธีรดน้ำดำหัวของคนรุ่นใหม่ต่อผู้ใหญ่คือการขอขมา การกราบพระคือการยอมรับความผิดในใจ และเริ่มต้นใหม่ทุกวัน วัฒนธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการฝึกให้ใจรู้จักปล่อยวาง เพื่อไม่ให้สิ่งที่ขมขื่นในใจ กลายเป็นเงาดำของสังคม คนไทยจึงยิ้มได้แม้ในวันที่แพ้ เพราะเรารู้ว่าความแพ้ที่ยอมรับด้วยใจสงบ คือชัยชนะของจิตวิญญาณ การให้อภัยไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้ใจใหญ่พอที่จะรับโลกทั้งใบได้โดยไม่แตกสลาย ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความแตกแยก ประเทศไทยยังคงเป็นดินแดนที่ผู้คนจากหลายเชื้อชาติอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องแบ่งแยก เราไม่ได้เหมือนกันทุกอย่าง แต่เราเลือกที่จะไม่ให้ความต่างกลายเป็นกำแพง เราให้อภัยก่อนเข้าใจเพื่อให้ความสัมพันธ์เดินต่อไปได้ เศรษฐกิจไทยยืนอยู่ได้ไม่ใช่เพราะเรามีทรัพยากรมาก แต่เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในใจ การให้อภัยกลายเป็นพลังที่รักษาชุมชนเอาไว้เหมือนรากของต้นไม้ แม้พายุจะพัดแรงเพียงใด ต้นไม้ก็ยืนอยู่เพราะรากไม่เคยกรวดดิน ในทางจิตวิญญาณ การให้อภัยคือการคืนอิสระให้ตนเอง ใจที่ไม่ให้อภัยคือใจที่ถูกกักขังอยู่ในอดีต ส่วนใจที่ให้อภัยคือใจที่เดินต่อไปได้ โดยไม่ต้องแบกหินแห่งความแค้น เราจึงเห็นคนไทยจำนวนมากที่ยังยิ้มได้แม้จะผ่านความเจ็บปวด เพราะเราเลือกที่จะไม่จมกับความมืด แต่ใช้ความเมตตาเป็นทางออก เมื่อสังคมใดลืมศิลปะแห่งการให้อภัย ความรุนแรงจะค่อยๆ แทรกซึม เพราะการไม่ให้อภัยคือเชื้อแห่งความกลัว แต่ไทยยังรักษาไฟแห่งความเมตตาเอาไว้ได้ เพราะเราเข้าใจว่าการอยู่ร่วมกันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าการเอาชนะกัน ในโลกที่ผู้คนมองว่าความเข้มแข็งคือการไม่ยอมแพ้ ประเทศไทยกำลังสอนโลกว่า ความเข้มแข็งแท้จริงคือการยอมปล่อย ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ต้องใช้หัวใจอันมั่นคงที่สุดในการรักษา การให้อภัยของไทยจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของศีลธรรม แต่คือกลยุทธ์ของการอยู่รอดในระยะยาว เพราะเมื่อใจผู้คนยังผูกพันกัน ประเทศย่อมมั่นคงโดยไม่ต้องใช้กำลัง เมื่อคนยังยิ้มให้กันได้หลังทะเลาะกัน ความหวังของชาติก็ยังไม่ดับ อารยธรรมแห่งการให้อภัย คือมรดกที่เงียบงามที่สุดของไทย มันไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องมีคำโฆษณา แต่แผ่ไปในทุกการกระทำทุกสายตา และทุกคำพูดอ่อนโยนที่สื่อถึงความเข้าใจ เราให้อภัยเพื่อให้โลกยังมีที่ว่างสำหรับความรัก และให้มนุษย์ยังคงเป็นมนุษย์ในความหมายที่แท้จริง เพราะสุดท้ายไม่มีสิ่งใดสูงส่งกว่าการให้อภัยจากใจจริง และไม่มีอำนาจใดในโลกที่ยิ่งใหญ่กว่าความสามารถในการเข้าใจผู้คนที่ทำร้ายเราได้อย่างอ่อนโยน นี่คือพลังของอารยธรรมไทยที่ไม่เคยใช้ความรุนแรงเพื่อเอาชนะใคร แต่ชนะด้วยความสงบที่เปล่งประกายจากใจคนทั้งแผ่นดิน ศิลปะไทยไม่เคยตะโกนว่าตนยิ่งใหญ่ แต่มันซึมเข้าสู่ใจผู้คนอย่างแผ่วเบา ราวกับเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ในยามเย็น ความงามของศิลปะไทยไม่ได้อยู่ที่ความอลังการ แต่ซ่อนอยู่ในความละเอียดความอ่อนโยน และความตั้งใจที่สงบ ศิลปะไทยจึงไม่เพียงให้ความงามแก่ตา แต่ยังปลอบโยนหัวใจให้คลายความเหนื่อยจากโลกที่เร่งร้อน เมื่อเสียงระนาดบรรเลงช้าๆ หรือเสียงขิมดังแผ่วในยามค่ำ โลกภายนอกเหมือนหยุดหายใจ ความเงียบระหว่างเสียงโน้ตนั้นคือช่องว่างของความสงบ เป็นที่พักของจิตที่เหนื่อยล้า ศิลปะไทยเข้าใจความนิ่งในแบบที่ศิลปะตะวันตกเข้าใจความเคลื่อนไหว มันไม่ได้แข่งกัน แต่เติมเต็มกัน เพราะในความนิ่งนั้นซ่อนพลังของสมดุลที่คนทั้งโลกกำลังตามหา ทุกท่วงท่าของรำไทยมีความหมาย ทุกการเคลื่อนไหวเป็นภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด นิ้วที่ยกขึ้นอย่างอ่อนช้อย สายตาที่เคลื่อนไปอย่างช้า ล้วนถ่ายทอดเรื่องราวของความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และต่อชีวิต ศิลปะไทยไม่ใช่เพียงการแสดง แต่คือการภาวนา เป็นการแปรจิตให้เป็นการเคลื่อนไหวที่มีสติอยู่ทุกวินาที ผู้ที่ได้ชมอาจไม่เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมด แต่หัวใจกลับรู้สึกถึงพลังแห่งความกลมกลืน โดยไม่ต้องแปลภาษาใด สีสันในจิตรกรรมไทยบอกเล่าเรื่องราวของสวรรค์และโลกมนุษย์โดยไม่ต้องใช้เสียง พระพุทธรูปที่ประดิษฐานในท่ามกลางแสงเทียน ไม่เพียงเป็นศิลป์แห่งศรัทธา แต่เป็นเครื่องเตือนให้ใจกลับเข้าสู่ความสงบ ศิลปะไทยไม่ได้พาเราหนีความจริง แต่ชวนให้เรามองความจริงด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้ศิลปะไทยต่างจากศิลปะอื่น คือพลังเงียบที่มันส่งออกไปโดยไม่ต้องประกาศ ศิลปินไทยสร้างงานด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อรักษาความงามของโลกในใจคนไว้ให้นานที่สุด เสียงเครื่องดนตรีไทยในงานบุญไม่ได้บรรเลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่เพื่อเชื่อมโลกของคนกับโลกของจิตวิญญาณ ให้ทั้งสองเดินเคียงกันอย่างสงบ ในช่วงเวลาที่โลกแข่งขันกันเพื่อแสดงความโดดเด่น ไทยกลับสอนให้รู้จักความพอดี การรำไทยจึงไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจ แต่เป็นการเชื้อเชิญให้ผู้ชมกลับมาสัมผัสความนิ่งในใจตัวเอง มันคือการสื่อสารในระดับที่ลึกกว่าเสียง เพราะมันพูดกับสิ่งที่อยู่ภายในมนุษย์โดยตรง เสียงของดนตรีไทยมีลักษณะอ่อนโยนแต่ทรงพลัง เสียงระนาด เสียงฆ้อง เสียงปี่ทำให้เกิดสภาวะของความสมดุลในร่างกายและจิตใจ เหมือนเสียงของธรรมชาติที่ปลุกให้เราตื่นจากความหลงลืม เสียงที่แฝงอยู่ในวัฒนธรรมนี้ทำให้คนต่างชาติรู้สึกอบอุ่น โดยไม่เข้าใจว่าทำไม เพราะศิลปะไทยไม่ได้พูดกับสมอง แต่มันพูดกับหัวใจ ความงามของศิลปะไทยคือความเข้าใจในความไม่เร่งรีบ ทุกสิ่งถูกสร้างด้วยเวลา ด้วยมือและด้วยใจที่มีสมาธิ เครื่องจักรสร้างความสมบูรณ์ได้ แต่ไม่อาจสร้างความรู้สึกได้ ศิลปะไทยจึงเป็นสิ่งมีชีวิต มันเต้นอยู่ในสายตาของผู้ดู ฟังอยู่ในใจของผู้ได้ยิน และฝังอยู่ในความทรงจำของผู้ที่เคยสัมผัส ประเทศไทยไม่เคยใช้ศิลปะเพื่อแสดงอำนาจ แต่ใช้ศิลปะเพื่อรักษาความกลมกลืน ศิลปะไทยคือสะพานที่เชื่อมโลกทางวัตถุกับโลกทางจิตวิญญาณ ในยุคที่ผู้คนหลงลืมความเงียบ เรากลับยังมีดนตรีที่ฟังแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้เหตุผล เพราะมันปลุกบางสิ่งในใจที่เราเคยหลงลืม ในแต่ละจังหวัดของไทย ศิลปะยังหายใจอยู่ในวิถีชีวิต ลวดลายบนผ้าไหมที่ทอด้วยมือคือประวัติศาสตร์ที่พูดได้ กลิ่นธูปในวัดคือเสียงเรียกของความสงบที่คนไทยคุ้นเคย ทุกเส้นสายและเสียงนั้นรวมกันเป็นพลังอ่อนโยนที่โลกยังไม่รู้ว่าตนกำลังฟังอยู่ ศิลปะไทยคือภาษาของความสมดุล มันไม่ต้องการคำแปล เพราะทุกคนสามารถรับรู้ได้จากความรู้สึก ศิลปะนี้สอนเราว่าความงามแท้ไม่ต้องสร้างด้วยความดัง แต่เกิดจากความนิ่งที่บริสุทธิ์ ศิลปะไทยไม่ใช่เพียงสิ่งที่มองเห็น แต่คือสิ่งที่สัมผัสได้ในความเงียบของใจ เมื่อโลกเริ่มเหนื่อยกับความวุ่นวาย เสียงแห่งศิลปะไทยจะค่อยๆ ดังขึ้นโดยไม่ต้องเร่ง มันไม่จำเป็นต้องแข่งขัน เพราะพลังของมันอยู่ที่ความอ่อนโยนที่ยืนยาวกว่าเสียงตะโกนใด ๆ ศิลปะไทยจึงเป็นพลังเงียบที่รักษาความเป็นมนุษย์ ไว้ในยุคที่มนุษย์เริ่มหลงลืมความงามของความสงบ และเมื่อใดก็ตามที่โลกกลับมาเงียบพอ ศิลปะไทยจะพูดด้วยเสียงที่ทุกคนเข้าใจ เพราะมันคือเสียงของหัวใจที่ยังเต้นอยู่ด้วยความกลมกลืนกับธรรมชาติ เสียงที่บอกว่า ความงามแท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศ แค่มีอยู่ด้วยความอ่อนโยนก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้สงบลงได้อีกครั้ง
ในโลกที่วัดความสำเร็จด้วยเสียงดัง ประเทศไทยกลับเลือกจะเงียบ แต่ภายใต้ความเงียบนั้น มีพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอ พลังที่ไม่ต้องออกคำสั่ง ไม่ต้องใช้กำลัง และไม่ต้องเอาชนะใคร นั่นคือพลังของความอ่อนโยน หลายคนอาจมองว่าความอ่อนโยนคือความอ่อนแอ แต่สำหรับไทยมันคือรากฐานของการอยู่รอดมาตลอดหลายร้อยปี เราไม่เคยเป็นชาติที่รุกราน ไม่ใช่เพราะไม่มีแสนยานุภาพ แต่เพราะเรารู้ว่าการชนะโดยไม่ต้องสู้ คือชัยชนะที่ยั่งยืนกว่า ความอ่อนโยนของไทยคือภูมิปัญญาในการอยู่ร่วมกับโลกที่เปลี่ยนตลอดเวลา โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่อโลกเข้าสู่ยุคของความหวาดกลัว ความขัดแย้ง และการแบ่งฝักฝ่าย ประเทศไทยยังคงยืนอยู่ในจุดที่สงบ เป็นเหมือนศูนย์กลางของพลังอ่อนที่กระจายออกไปอย่างช้าแต่มั่นคง คนต่างชาติมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าบางอย่างในใจถูกปลอบ แม้ไม่เข้าใจภาษา แม้ไม่รู้ประวัติศาสตร์ แต่พวกเขารับรู้ได้ถึงความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่ต้องอธิบาย นั่นคือพลังของความอ่อนโยนที่แผ่จากหัวใจของคนทั้งแผ่นดิน ความอ่อนโยนของไทยไม่ได้แปลว่าการยอมจำนน แต่คือการเข้าใจ การมองลึกไปในใจผู้อื่นโดยไม่ตัดสิน พลังนี้ทำให้เราอยู่รอดท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของโลก โดยไม่แตกสลาย เพราะความอ่อนโยนทำให้เรายืดหยุ่น ยอมรับ และปรับตัวโดยไม่สูญเสียศักดิ์ศรี ความสงบของไทยจึงไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่คือพลังที่เลือกจะรักษาความกลมกลืนมากกว่าความเหนือกว่า ลองมองดูสังคมรอบตัว เมื่อลูกค้าขอโทษแม่ค้าหลังจากต่อราคามากเกินไป แม่ค้ากลับหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่าไม่เป็นไรจ้ะ แค่ได้คุยกันก็ดีใจแล้ว ประโยคนั้นอาจดูเล็กน้อย แต่คือภาพสะท้อนของพลังอ่อนที่ยิ่งใหญ่ มันเปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนการต่อสู้ให้กลายเป็นรอยยิ้ม และเปลี่ยนความเป็นอื่นให้กลายเป็นความใกล้ชิด นี่แหละคือพลังที่ประเทศใดก็อยากเรียนรู้ แต่ยังไม่อาจสร้างได้ด้วยนโยบาย ความอ่อนโยนของไทยไม่ใช่เพียงท่าที แต่เป็นรหัสทางจิตวิญญาณที่สืบทอดมาในสายเลือด พลังนี้อยู่ในศิลปะ การพูดจา การกินอยู่ และแม้กระทั่งในวิธีที่เรามองโลก คนไทยมองทุกสิ่งด้วยใจที่พอใจ ไม่เร่งร้อน ไม่ข่มคนอื่น เพราะเชื่อว่าทุกชีวิตมีทางของตนเอง การอยู่ร่วมกันจึงสำคัญกว่าการอยู่เหนือกว่า ในโลกสมัยใหม่ที่ทุกประเทศพยายามสร้างอำนาจแข็ง ประเทศไทยกลับกลายเป็นตัวอย่างของอำนาจอ่อนที่แท้จริง พลังที่ไม่ต้องบังคับแต่ดึงดูด พลังที่ไม่ต้องแข่งขันแต่กลับชนะใจผู้คน ประเทศไทยไม่ต้องใช้กำแพงสูงเพื่อป้องกัน เพราะเรามีรั้วของความเมตตาที่มองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ความอ่อนโยนนี้ไม่ใช่สิ่งบังเอิญ แต่มาจากรากของวัฒนธรรมที่เห็นค่าของชีวิตทุกชนิด เราเชื่อในผลของกรรม เรารู้ว่าความโกรธสร้างเพลิง แต่ความเมตตาสร้างร่มเงา การให้อภัยจึงเป็นยุทธศาสตร์แห่งการอยู่รอด และความสงบคือเครื่องหมายของความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด ในยามที่โลกสั่นสะเทือนจากสงครามหรือภัยพิบัติ ประเทศไทยมักกลายเป็นพื้นที่พักใจของผู้คน เสียงดนตรีไทยกล่อมให้ใจช้าลง กลิ่นอาหารไทยปลุกความอบอุ่นในความทรงจำ และรอยยิ้มของคนไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง แม้ในวันที่โลกไร้ทิศทาง ความอ่อนโยนนี้คือคำตอบที่มนุษย์กำลังแสวงหา พลังอ่อนโยนของไทยยังสะท้อนผ่านธรรมชาติ ดอกไม้ที่บานช้าแต่งดงาม ใบไม้ที่ร่วงลงอย่างสงบ สายน้ำที่ไหลไม่หยุดแต่ไม่เคยทำร้ายใคร ทั้งหมดนี้คือกระจกสะท้อนจิตวิญญาณของชาติ ที่รู้จักจะเคลื่อนไหวโดยไม่ทำร้าย และรู้จักจะหยุดโดยไม่สูญสลาย เพราะเมื่อเรามองให้ลึก ความอ่อนโยนไม่ใช่เพียงคุณสมบัติของคน แต่คือพลังของแผ่นดิน แผ่นดินนี้คอยดูดซับความร้อนของโลกด้วยความเยือกเย็นของเมตตา พลังนั้นส่งออกไปในรูปของวัฒนธรรม ศิลปะ และรอยยิ้มที่ไม่วันจาง แม้โลกจะเปลี่ยนผ่านไปเท่าใด ในวันที่โลกเริ่มเบื่อความแข็งกร้าว พลังของไทยกำลังเผยตัวอย่างเงียบงาม ความอ่อนโยนกำลังกลับมาเป็นคำตอบของยุคที่จิตใจผู้คนล้าเกินไปจากการต่อสู้ ความอ่อนโยนไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่ แต่คือสิ่งที่มนุษย์เคยมีแล้วลืม และประเทศไทยคือผู้รักษาความทรงจำนั้นไว้ อารยธรรมยิ้มของไทยจึงไม่ใช่เพียงภาพสวยงามในสายตานักท่องเที่ยว แต่เป็นปรัชญาแห่งการมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไม่ทำร้ายใคร พลังอ่อนโยนนี้คือบทพิสูจน์ว่า ความเข้มแข็งไม่จำเป็นต้องดัง ไม่ต้องแข็ง และไม่ต้องครอบงำใคร เพราะที่สุดแล้วโลกไม่ได้ต้องการผู้ชนะเพิ่มอีกหนึ่งคน แต่ต้องการผู้ที่ยังเชื่อในความอ่อนโยน ประเทศไทยจึงไม่ได้เพียงอยู่รอด แต่ยังเป็นดวงไฟที่ส่งแสงอบอุ่นให้โลกได้เห็นว่า ความอ่อนโยนต่างหากคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล